เมื่อพี่ ONAMO สุ่มไปเจอวัยรุ่นฟันน้ำนมท้ากัน 1-1 อยู่ แล้วพี่ ONAMO เข้าไปเป็นเรื่องแน่แหละท่านผู้ชม จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย อาการมันกำเริบกันนั่นเหรอครับ
พี่ขอรับของก่อน
ผมของจริงอยู่แล้ว
คิดดูแล้วแกแท้
ของแท้ ก็รู้ มาพี่1-1เลย
ได้
เดี๋ยวถ้าพี่ชนะเดี๋ยวผม ไอ้นี่เลยเดี๋ยวผมให้เติมไปให้ โอเค
เด็กใจป๋า
เดี๋ยวผมเติมไปที่พี่ก็ได้ แต่ถ้าพี่ชนะน่ะ แต่ถ้าผมชนะพี่ต้องเติมไปได้ผม
โหใจป๋า
ผมไม่มีเพชร
ก็ส่งท่าแล้วก็ส่งท่าเต้นให้ผมด้วยสองอัน
จัด
ผมไม่มีเพชรเลยผมมีฝุ่นเพชร
โอ้โห
ตกลงเปล่า
โอ้โห
มา1-1เลยพี่
ใจป๋าจัด
เอาเลยกดเลย
1-1พี่
อ๋อ1-1 เหรอ
เอ้า ใช่
ให้คนกดดิ
กดทำไมผมถามว่า1-1 ผมกดไม่ได้เนี่ย
อ๋อ หนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนปัก
อ๋อได้
พี่ลองกดดิ
ธงกูว่ะ เฮ้ยมันเหมือนปักธงกูปักธงกูไม่มีค่าแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เล่นเลย
เนี่ยทำไมผมกดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยมันลุกจากปักธงไม่ได้เฮ้ย
ได้ คนเนี้ยกดหน่อยสองนะ
พี่ลองกดดิ
เฮ้ย
พี่1-1เร็วๆ
ผมกดแล้วแต่คุณ
กดแล้วผมก็กดแล้วเหมือนกัน
โทรศัพท์เป็นอะไร ก็กดแล้วเดี๋ยวผม
ไม่ต้องเล่นแบบไม่สร้างห้องอ่ะได้เปล่า
ได้แต่ผมกดไม่ได้ตอนเนี้ย
ไอ้น้องน้องน้องฟังพี่น้องไม่ต้องเถียงกันพวกเองเล่นไหมพี่ต่อเลย2-1เอาไหม
เอาดิ
เอาดิ
ชนะพี่ให้คนละท่าเลย
ได้
เอาไหม
เอา
เอาดิ
แอดรับ add เพื่อนพี่ รับ add โอเครับยัง เดี๋ยวแป๊บนึงพี่รับเพื่อนแป๊บรับเพื่อนแป๊บ อ่ะรับเพื่อนพี่
ผมคนเดียวอ่ะไหวอยู่แล้ว
อ่ะมา อ่ะรับ add ยัง
เพื่อนผมมันไม่ต้องนะผมคนเดียวไหวแล้ว
พี่ให้ 2-1
ผมคนเดียวไหวอยู่แล้วพี่
พี่ให้2-1โอเคไหม
ได้
เย้ดิ
โอเคเดี๋ยวเองออกห้องมาเองออกห้องมาออกห้องมานะ มา ไหนเพื่อนเองอีกคนนึงอยู่ไหนอะน้อง
นี่ไง
อีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงอยู่ไหน
ฮะ
อีกคนนึงอะ
อีกคนนึงเขายังไม่เขา พี่ก็เชิญมาหาเอาดิ
ไม่มีเพื่อนเขารับเพื่อนพี่แล้วสักเขาไม่ออกจากห้องมาหรอ
พี่ก็เชิญผมมาพี่ ก็เชิญเพื่อนผมมาดิ ผมให้สอบ
เองไม่มี
อ๋อผมไม่มีเพื่อน
อ๋อไม่มี
พี่ผมให้พี่เลยผมให้เพื่อนพี่เลยสองคน
ให้พี่สองคนเองคนเดียว
ได้ผมไหวอยู่แล้ว ผมยิงหัวได้แล้วพี่
เอาดีๆ
จริงๆ
เองโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวพี่ก็รู้
ให้พี่สร้างเลยไหม
สร้างเลย
ถ้าพี่ชนะเองพี่ได้อะไร พี่ไม่เอาเพชร
ได้เพชร
ไม่พี่ไม่เอา
แล้วก็ได้ท่าเต้นไป
พี่ไม่เอา พี่ให้เองร้องเพลงให้ฟังได้ไหมหนึ่งเพลง
พี่ คนที่เชิญมาใครเนี่ย
แล้วก็รับเขาดิรับเขาเลย
เชิญมาดิ
มันไม่มีมันไม่ขึ้น เอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวพี่ก็รอไปดิ
งั้นเราก็1-1กันก่อนไหม
เอาดิ
ถ้าพี่ชนะเองร้องเพลงให้พี่ฟังได้ไหมหนึ่งเพลง
ได้
เองจะร้องเองร้องเพลงเป็นไหม
พี่จะ เป็น
เพลงอะไรล่ะ
แล้วพี่จะเอาเพลงอะไรอ่ะ
เองร้องเพลงอะไรที่เองถนัดเองร้องให้พี่ฟังก่อนได้ไหมนิดนึง จะรู้ว่าเองร้องเป็นจริง
เดี๋ยวค่อยร้องพี่เดี๋ยวถ้าผมชนะพี่ต้องร้องเพลงให้ผมฟังเพลงหนึ่ง
ตอน ได้ แล้ว
ได้
พี่ให้หนึ่งท่าชุดไฟเลยอะถ้าเองชนะพี่ให้ชุดไฟเลย
ได้
โอเคไหม
ผมมีท่าเต้นเพียบอ่ะพี่ถ้าผมชนะพี่ต้องเติมไม่ได้ผม แล้วพี่อ่ะ แต่ถ้าพี่ชนะเดี๋ยวผมจะเติมไปได้พี่แล้วก็จะ ส่งท่าเต้นไปให้
โอเค
แต่ ถ้าผมชนะพี่ต้องเติมไปได้ผมแล้วก็ส่งท่าเต้นมาให้ผมสองอัน
อ่า
ตกลงไหม
ตกลง เอาเลยไหมสร้างห้องเลยไหม
ผมสร้างไม่เป็นนะ
พี่จะสร้างให้เอาเลยไหม
เอาเลย
โอเค
แล้วพี่รูปอะไรอ่ะ
รูปอะไรหมายถึงคือรูปอะไรอะไรหมายถึงว่ารูปอะไร
ของผมรูปผู้หญิง
อ๋อพี่รูป มันแหละที่เองเห็นน่ะ
มาเอาเลยพี่
ห้ามหนีพี่นะโอเคไหมถ้าแพ้พี่อ่ะ
ได้
โอเคเดี๋ยวพี่สร้างเลยนะ
ผมไม่หนีหรอก
โอเค
ผมไม่หนีหรอกพี่
โอเคพี่สร้างเลยนะ
ตามเลย
โอเค เองได้ยินพี่ไหม เองเปิดไมค์ในเกมหน่อยดิเองได้ยินพี่ไหม พี่กดแล้วนะ โอเค เชี่ยมันท้ากันตันนาวเลยอ่ะ ไอ้บูบลาไปทำไมเนี่ยเดี๋ยวเขา เอาดีๆเองไหวปะเนี่ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่กดเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตะคิวกัน ขาด
กดเลยพี่
โอเคเองชื่ออะไรเองแนะนำตัวก่อนได้ไหมเองชื่ออะไร
พี่เจเจครับ
น้องเจเจกี่ขวบแล้วครับ
ใช่ ฮะ
กี่ขวบแล้วครับ กี่ปีอะ
ไม่รู้พี่
อายุอะกี่ปีแล้ว
แล้ว แล้วเพื่อนพี่อ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีเพื่อนเราหนึ่งหนึ่งกันไง
อ๋อ มาดิ
โอเคกดแล้วนะ
กดเลยพี่
โอเค
กดเลย อ้าวมาดิ
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ น้องมันโปรเหรอไม่โปรครับคุณดูมันเอาจริงเหรอ น้องเจเจนะครับเนี่ยเอาไปไหนแล้วอ่ะ เอา โอเคมาแล้ว เราจะเกรียนน้องเขานะครับ แบบ หนึ่งหนึ่งแหละแต่เราจะแบบยิงหัวคมคม เดินแล้ว ยิงหัวครับน้องเขายิงหัว หัดตัวเหรอวะ มาดิน้องเจเจ เอ้ยมันนั่งทำอะไรตรงนั้นวะ เหมือนจะได้หัดตัวนะครับ เหมือนจะได้หัดตัว เฮ้ย ผมจะใต้บอลหลอกไปนะครับ โดนแล้วเจเจ
First blood.
<laughs> น้อง <laughs> พี่ขอโทษนะน้อง พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ เฮ้ยทำร้ายเด็กไปเปล่าวะไอ้น้อง นี่กูก็กลัว โดนอะไรน้องมึงโดนแล้ว น้องตกใจแล้วน่ะเฮ้ย เฮ้ยแน่เลยอ่ะ สงสารน้องแต่ว่าน้องมันปากดีน้องไม่ได้น้องมันพูดเยอะนะครับมันตอกมันเท้ามันเป็นนี่คนนี้ไปเรื่อยเลย ลอง ดูความบันเทิงนะปะดู ยิงไม่โดนหัวมันวะ เชี่ย
First blood.
เฮ้ย กูว่ามันมีหงุดหงิดอะไอเนี่ย หงุดหงิดแน่ๆหัวร้อนแน่ๆแหละ คือคุณดูครับถ้าน้องมันไม่บิดหนีนะ มันน่าจะ reaction ได้ดีมากเลยไม่รู้ว่าใครอ่ะชื่อเจเจอ่ะ ธันวาไปพักแล้วครับผม ย้อนหลังนะคอนโด แต่ใช้ซ่อความสนใจอยู่ตรงนั้นนะครับ
First blood.
What?
First blood.
ชิบหายได้เนี่ยรู้สงสารมันมาน้อง เหลี่ยมไงเหลี่ยมเด็กพวกนี้มันชอบเหลี่ยมครับ
First blood.
ร้องไห้เนี่ยพวกมันร้องไห้แน่ๆแหละ โฟ แน่ๆอะไรวะโดนได้ไงวะร้องแน่ๆว่าร้องแน่ๆ เชี่ยน้องเป็นไงล่ะไอ้นม
First blood.
ว่ามีร้องไห้เนี่ยร้องไห้แน่ๆว่านอนไม่หลับแน่คืนเนี้ย ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันกลัวเลยมันกลัวเลย
First blood.
กลัวเลยมันกลัวเลยนอนยิงต่อไปนี้มันน่าจะกลัวนอนยิงอ่ะ ประเด็นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู reaction เขานะครับท่านผู้ชม ครับผม
เอาใหม่
อะไรนะครับ
เอาใหม่ครับ
เอามันก็ข้อตกลงเราว่าอะไรอะครับ
ผมให้ 3-3เลย3-3มีไหมพี่
น้องมี3คนเหรอครับ
ได้ครับ
พี่ต่อ3-1เลยได้ไหมครับ
พี่ก็มีสาม
ไม่พี่ต่อ1-3พี่คนเดียวเอง3คนเอาไหม
เอาดิ
ไหนเพื่อนเองเชิญมาดิ
โอเคครับ
แต่แพ้ต้องทำอะไรนะอย่าลืมสิ
ผมไม่ได้ลืม
อย่าลืมส
ผมรู้แล้ว
ิ ต้องทำอะไรล่ะคนแพ้ ต้องทำ
อยากเอาใหม่พี่